สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ORAWANNANA ค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนทุกคนสานตะกร้าจากเส้นพลาสติกลายนี้กันค่ะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของตะกร้านะคะก็อยู่ที่ 27 เซนติเมตรค่ะ ส่วนความสูงของตัวตะกร้านะคะก็อยู่ที่ 20 เซนติเมตรค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ในการทำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีชมพูเข้ม 8 เส้น เส้นสีชมพูอ่อน 7 เส้น ความยาวอยู่ที่ 80 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 2 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีชมพูเข้ม 7 เส้น เส้นสีชมพูอ่อน 8 เส้น ความยาวอยู่ที่ 85 เซนติเมตรค่ะ เส้นพลาสติกชุดที่ 3 เป็นเส้นขนาด 12 มิลลิเมตร ประกอบด้วยเส้นสีชมพูเข้มและเส้นสีชมพูอ่อนสีละ 4 เส้น เส้นขนาด 15 มิลลิเมตร แบบพิมพ์ลายจำนวน 5 เส้น ความยาวอยู่ที่ 125 เซนติเมตรค่ะ ลวดสำหรับทำหูตะกร้าใช้ลวดเบอร์ 10 ค่ะ ความยาวของลวดอยู่ที่ 58 เซนติเมตร จำนวน 2 เส้นค่ะ ลวดสำหรับทำขอบปากตะกร้าใช้ลวดเบอร์ 10 ค่ะ ความยาวของลวดอยู่ที่ 84 เซนติเมตรค่ะ กระดาษกาว กิ๊บหนีบผ้า และกรรไกรค่ะ วิธีการทำ อันดับแรกให้นำเส้นพลาสติกชุดที่ 1 มาวางสลับกันระหว่างเส้นสีชมพูเข้มและเส้นสีชมพูอ่อนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำเส้นพลาสติกชุดที่ 2 มาสานค่ะ ให้สานสลับกันนะคะระหว่างเส้นสีชมพูอ่อนกับเส้นสีชมพูเข้ม วิธีการสานก็ให้ยกข้ามทีละ 1 เส้นค่ะ เมื่อสานเส้นชุดที่2ครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันเลยค่ะ แล้วก็จัดปลายเส้นทั้งสองด้านให้มีความยาวเท่ากันค่ะ จากนั้นก็ให้ติดกระดาษกาวนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นำเส้นพลาสติกชุดที่3มาสานค่ะ เมื่อสานครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ก็ให้จัดเส้นให้ชิดกันเลยค่ะ แล้วก็พับล็อกเส้นไว้แบบนี้นะคะ ใช้กิ๊บหนีบไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะหมุนมาด้านนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาสานด้านนี้กันนะคะ เริ่มสานจากเส้นนี้นะคะ สานมาทางด้านซ้ายมือแบบนี้ค่ะ เมื่อสานด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ดึงเส้นให้ชิดกันเลยค่ะ ให้พับเส้นที่อยู่หลังเส้นสีชมพูเส้นบนสุดลงมาแบบนี้ด้วยนะคะ เส้นด้านข้างนะคะ เราจะเน้นดึงเส้นด้านล่างสุดแล้วก็เส้นบนสุดนะคะ ให้ออกแรงดึงเยอะนิดนึงค่ะ ส่วนเส้นที่อยู่บริเวณตรงกลางนะคะ ให้ผ่อนน้ำหนักมือลงเรื่อยๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับด้านนี้ค่ะ ด้านถัดไปก็ให้ทำในลักษณะแบบเดียวกันเลยนะคะ สานครบหมดทุกด้านแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้สอดเส้นไปตามช่องแบบนี้ค่ะ เพื่อเชื่อมทั้งสองฝั่งนั้นให้ติดกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ดึงเส้นเพื่อจัดรูปทรงให้สวยงามเลยค่ะ เน้นดึงเส้นด้านบนและก็เส้นด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ เมื่อดึงจัดทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้สอดเส้นเพิ่มไปอีกค่ะ หลังจากนั้นก็ให้ตัดแล้วก็เก็บเส้นที่เหลือให้เรียบร้อยเลยค่ะ เมื่อเก็บเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด 12 มิลลิเมตร สีชมพูเข้ม ความยาวอยู่ที่ 110 เซนติเมตร มาจำนวน 2 เส้นค่ะ เส้นที่ 1 ให้สอดไปตามช่องของเส้นที่เราพับเก็บลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ใส่ลวดเข้าไปแบบนี้นะคะ ใส่ลวดเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้นำเส้นพลาสติกเส้นที่2 มาวางประกบเส้นด้านบนไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับเก็บเส้นที่เหลือลงมานะคะ เมื่อเก็บลงมาครบหมดทุกเส้นแล้วนะคะ ก็ให้พับล็อกเส้นไว้อีกชั้นหนึ่งค่ะ จากนั้นก็ให้ตัดแล้วก็เก็บเส้นให้เรียบร้อยเลยนะคะ เส้นที่อยู่ด้านในก็ให้ตัดแล้วก็เก็บเส้นให้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ ตัวของตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาทำก้นตะกร้ากันค่ะ ให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด 12 มิลลิเมตร สีชมพูอ่อน ความยาวอยู่ที่ 25 เซนติเมตร มาจำนวน 4 เส้นค่ะ ให้ม้วนมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้ใส่เข้าไปที่ก้นตะกร้าเลยค่ะ ให้ทำในลักษณะแบบเดียวกันทั้ง 4 มุมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับก้นของตะกร้าค่ะ ต่อมาเราก็จะมาทำหูหิ้วตะกร้ากันนะคะ ให้นับจากด้านข้างเข้ามา 5 เส้นค่ะ แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้นะคะ ให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด 12 มิลลิเมตรสีชมพู ความยาวอยู่ที่ 150 เซนติเมตรมาจำนวน 1 เส้นค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงจุดที่เราทำสัญลักษณ์ไว้เลยนะคะ ในส่วนของเส้นที่เราพับล็อกไว้ตอนแรกนะคะ ก็ให้แกะออกค่ะ เพื่อที่จะสอดเส้นลงไปได้นะคะ จากนั้นก็ให้ใส่ลวดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนเส้นพลาสติกไปตามเส้นลวดเลยนะคะ ให้ตัดเส้นพลาสติกขนาด 12 มิลลิเมตรสีชมพู ความยาวอยู่ที่ 170 เซนติเมตรมาจำนวน 2 เส้นค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ให้แกะเส้นที่เราพับล็อกไว้เมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ออกด้วยค่ะ เพื่อที่เราจะได้ม้วนเก็บเส้นนะคะ แล้วก็ให้สานเส้นพลาสติกไปตามเส้นลวดแบบนี้นะคะ สำหรับวิธีการสานหูตะกร้าแบบละเอียด เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ สามารถคลิกเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตะกร้าของเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมถ้าหากท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง ORAWANNANA กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ